สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 สิงหาคม 2568 เนาะ ตรงกับวันจันทร์ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมของ 6 สำนักด้วยกันเนาะ ก็จะมีตาปากน้ำโพเขาฝากมา อาจารย์ไสว พ่อเกรียง พ่อหมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ ฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ เบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปเด้อค่ะ แต่ละคลิปจะมีหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์ที่แม่เพ็ญรวบรวมมาลงคลิปให้เนาะ ต้องเบิ่งคลิปแต่ละคลิปให้จบนะคะ แม่เพ็ญก็ฝากด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นหมดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ บนออก 165 ล่างออก 85 ส่วนฮานอยปกติ บนออก 757 ล่างออก 63 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 037 ล่างออก 07 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ หมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดให้มา 5 กับ 6 กอดคอกันมาบนของฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้านะคะ FC ให้มา 58 เลขออก 85 ล่างของฮานอยพิเศษเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวย เมื่อวานนี้วิ่งรูดให้มา 3 กับ 4 3 มา 2 ฮานอยนะคะ แต่ว่าแม่จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยชุดรองเนาะ มา 36 เลขออก 63 ล่างของฮานอยปกติจ้า ส่วนอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เข้านะคะ FC หลังจากตัวเลขบ่ค่อยดีมาหลายมื้อเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าค่ะ มาฮานอยพิเศษนะคะ เด้งบนล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ 85 ล่างตรงๆ กับ 65 บนเข้าตรงๆ นอยพิเศษนะคะ FC แล้วก็มาเข้าอีกหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยปกติเนาะ 63 ตรงๆ เช่นกันนะคะ ล่างของฮานอยปกตินั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้กระจุยกระจายเลยเนาะ แต่ว่าจะมีผู้ถืกบ่เนาะค่ะ แล้วแต่ดวงวาสนาเนาะค่ะ FC บางคนก็ว่า โอ้ย บ่เห็นถูกหลายมื้อแล้วสิบ่ตามเนาะ ก็จะเป็นจั่งซี้แหละเนาะค่ะ FC ตัวเลข ยามมักแน่กะพัดบ่ออก ยามบ่มักซื่อๆ แน่พัดออกดีคักเนาะค่ะ FC ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 3 ตัวมา 1 ตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้จับคู่บ่มี 3 จักตัวเลย ส่วนฮานอยรวมตาปากน้ำโพก็หลุดเช่นกันค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ ฮานอยแยกของเขาฝากมานะคะ วิ่งรูดเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเนาะค่ะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่ เข้าที่ฮานอยปกติให้มา 75 เลขออก 57 บนเนาะค่ะ ให้ 675 เลขออก 757 นะคะ FC เพิ่มอีกแต้มหนึ่งจะได้เนาะ ได้เลขหามนะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพก็เช่นกันนะคะ ก็เข้า 1 ฮานอยเช่นกันเนาะ ก็มาฮานอยปกติเข้าที่ 75 เนาะ ให้มา 75 เลขออก 57 เช่นกันนะคะ บน เฮาก็ได้ผลงานฮานอยของ 6 สำนักเมื่อวานนี้แล้วเนาะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 25 สิงหาคม 2568 วันนี้ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษตาให้รูดที่ 0 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 06 09 36 39 ชุด 3 ตัวบน 039 กับ 306 แล้วก็ฮานอยปกติให้รูดที่ 3 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 35 38 65 68 ชุด 3 ตัวบน 368 กับ 635 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูด 3 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 37 30 67 60 ชุด 3 ตัวบน 360 กับ 637 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของตาปากน้ำโพก็ทำผลงานวิ่งรูดเข้า 1 ฮานอย จับคู่ก็เข้า 1 ฮานอยเนาะ มาฮานอยปกติค่ะ ออกตัวกลับให้มา 75 เลขออก 57 บนของฮานอยปกตินะคะ สำหรับวันนี้ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษตาให้รูด 0 กับ 3 นอยปกติตาให้รูด 3 กับ 6 นอย VIP ตาให้รูด 3 กับ 6 เช่นกันนะคะ ปกติกับ VIP ตัวเดียวกันเนาะ แต่ว่าจับคู่ก็ต่างกันอยู่ ไปต่อ เอามาต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมา ส่วนของเขาฝากมาวันนี้ค่ะ ฮานอยแยก นอยพิเศษให้รูด 3 กับ 4 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 30 31 40 41 ชุด 3 ตัวบนก็จะเป็น 341 กับ 430 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 6 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 64 65 74 75 ชุด 3 ตัวบน 675 กับ 764 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 1 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัว 14 15 24 25 ชุด 3 ตัวบน 125 กับ 214 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเขาฝากมาก็ทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเช่นกัน ก็คือฮานอยปกตินะคะ 6 ก็มา 7 ก็มาเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้าบนนั่นเองค่ะ 7557 เนาะ สำหรับวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 3 กับ 4 บนล่าง นอยปกติให้รูดที่ 6 กับ 7 บนล่าง ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 1 กับ 2 บนล่างนะคะ FC ข้างช่องมาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกกันก่อนเด้อค่ะ ฮานอยแยกวันที่ 25 ของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเนาะ แคปหน้าจอจ้า อ่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อเนาะ จับกระดาษก็ยากยาก มาต่อที่ฮานอยรวมเนาะ เอาฮานอยรวมของแม่ลิ้วค่ะ วันนี้สำหรับฮานอยรวมแม่ลิ้วพารวย วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 7 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวมี 52 42 54 79 70 ชุดรอง 47 49 57 กับ 59 นะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ ผู้ใดอยากจะดูดวงกับแม่ลิ้วก็ให้ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0804392186 นะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะดูดวงปรึกษาเรื่องชีวิตการงานการเงินนะคะ ก็โทรหาแม่โดยตรงเลยนะคะ ส่วนเมื่อวานของแม่ก็ให้วิ่งรูดมา 3 กับ 4 เข้าที่ 3 จับคู่เข้าชุดรอง 1 ฮานอยก็ให้มา 36 เลขออก 63 ล่างของฮานอยปกติ วันนี้แม่ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 7 ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้น 2 ตัวมี 52 42 54 79 70 ชุดรอง 47 49 57 กับ 59 นะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ตามนั้นเลยจ้า มาต่อที่ของอาจารย์ไสวนะคะ <coughs> ส่วนของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 5 กับ 4 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 50 51 52 53 40 41 42 43 ชุดกัน 10 20 กับ 10 กับ 20 ส่วนชุด 3 ตัวบน 210 นะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะชุด 3 ตัวบนนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ อาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยเด้งบนล่างนอยพิเศษเลย นอยแรกเลยนะคะ สำหรับวันนี้เอาใหม่จัดใหม่ขอให้ปังๆ เหมือนเดิมนะคะ วิ่งรูดบนล่างมา 5 กับ 4 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 50 51 52 53 40 41 42 และ 45 ส่วนชุดกันหรือว่าเลขชอบของอาจารย์ไสววันนี้ 10 กับ 20 ชุด 3 ตัวบน 210 อย่าลืมเอาตัดเอา 21 ไปเล่นด้วยนะคะ เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แม่ลิ้วพารวยแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อ พ่อเกรียง สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเกรียงวันนี้นะคะ ฮานอยรวม วิ่งรูดเด่น 2 3 4 ชุดเน้น 2 ตัวมี 12 13 14 22 23 24 ชุดกัน 30 40 กับ 49 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะของพ่อจับคู่ให้บ่เข้า วิ่งรูดมา 1 ตัว สำหรับวันนี้ก็ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดเด่นมาที่ 2 3 4 จับคู่ชุดเน้น 12 13 14 22 23 24 ชุดกันก็จะเป็น 30 40 กับ 49 นะคะ ก็มาต่อที่ของตาปากน้ำโพฮานอยรวม ของตาวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นมา 3 กับ 6 ชุด 2 ตัวก็จะมี 30 35 38 39 60 65 68 60 65 67 68 นะคะ ฮานอยรวมของตาวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานของตาวิ่งรูด 1 กับ 4 บนล่าง ก็จับบอมาเนาะค่ะ หลุดค่ะ ตัววิ่งตัวหลุดก็หลุด จับคู่ก็หลุด สำหรับวันนี้ค่ะ ตาให้วิ่งรูด 3 กับ 6 บนล่างนะคะ จับคู่ 30 35 38 39 60 65 67 และ 68 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยรวม พ่อเกรียง แล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะ เดี๋ยวไปปิดคลิปเนาะ ด้วยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ คลิปนี้ได้มาทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันเนาะ ยังเหลือของสี่เซียน ของสุดใจพารวย แล้วก็ของน้องเพชรนำโชคนะคะ ได้หรือยัง ไปต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดกัน สำหรับวันนี้ตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 8 กับ 9 บนล่าง ชุด 2 ตัวบนล่างก็จะเป็น 83 84 85 94 95 96 นะคะ ผู้ใดเนาะอยากจะส่งกำลังใจให้พ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ ก็ให้โทรไป 0846375116 นะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่สบายหลายนะคะ เว้าหลายก็บ่ได้เนาะ เจ็บท้องปวดท้องเพิ่นว่าเนาะ นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อก็เข้าอยู่นะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ด 5 กับ 6 วิ่งรูดมาด้วยกันบนของฮานอยพิเศษนะคะ จับคู่ก็เข้าเนาะ ให้มา 58 เลขออก 85 ล่างของฮานอยพิเศษเช่นกันนะคะ ส่วนวันนี้ของพ่อให้วิ่งรูด 8 กับ 9 บนล่าง จับคู่ชุด 2 ตัวมี 83 84 85 94 95 96 นะคะ อย่าลืมว่าเลขวิ่งรูดของพ่อจะชอบมาด้วยกันบ่อยๆ เด้อจ้าเนาะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อ ติดต่อได้ทุกเมื่อทุกเวลา 0846375116 นะคะ ผู้ใดว่างๆ ก็โทรไปหาพ่อแหน่เด้อ ให้กำลังใจเพิ่นแหน่เนาะ เพิ่นอยู่คนเดียวนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ คลิปนี้ก็แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ